สวัสดีค่ะ พบกับป้าบนคนอีสานเนาะค่ะป้าบนคนอีสานก็ได้ยินข่าวว่ายายสวัยเพิ่นฝัน เห็นรถขวมเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยไปซอย ซอยเอาขึ้น แต่ว่าบ่เห็นผู้ขับ โตวเลขของเพิ่นสิเป็นโตวแนวไรให้โชคให้ลาภกับท่านผู้ชมแนวไรกลับไปติดตามความฝันของคุณยายสวัยน้ำกันเนาะค่ะ ไป ไปเบิ่งน้ำกันค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณแม่ไสว สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่สวยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณแม่ไสวค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เดินทางมาติดตามตัวเลขติดตามแนวทางเรื่องราวความฝันกับคุณแม่ไสวคือเก่าเนาะค่ะเนาะได้ยินว่าคุณแม่นี่ฝัน เป็นจั่งใดคุณแม่ฝันว่าจั่งใด
แม่นบัดนี้ ฝันแม่ก็ไปไปเนาะ ไปฮอดก็ไป ไปทางถนนใหญ่นั่นล่ะ บัดนี้ไป สิไปเห็นรถเขาขวม ไปเห็นรถเขาขวมก็ไปช่วยเขาบัดนี้
ค่ะ
ย้านเขาตายนะ
อื
ค่ะ
เลยไปเอารถขึ้นช่วยเขาบัดนี้
ม ค่ะ
ก็เลยบอกนนมึงมี อั่น โทรศัพท์มาถ่ายทะเบียนรถไว้เขาว่า
ค่ะ ในความ ฝันบ่ค่ะ
ความฝัน
ค่ะ
อื
ก็บ่ทันได้
ม
บ่ทันได้ถ่ายบัดนี้มัน เราก็ได้ยินในหูเขาว่าแปดสี่เพิ่นว่า ได้ยินในหูเพิ่นว่าแปดสี่เลขแปดสี่เพิ่นว่า
84 อันเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่ ถามแหน่จักหน่อย อันไปเบิ่งรถเขาคว่ำนี่ คว่ำอยู่ไส
อยู่ถนนจักอยู่บ่อนใดแม่ก็บ่จำบ่ได้ตัวนั้นแม่น
บ่จักแต่ว่าบาดนี้ในความฝันนั่นไปกับไผบาดนี้
แม่ แม่ไปคนเดียวบัดนี้ไปพ้อไปพ้ออีนุ่นเมียบักบุญน่ะกลางทาง
ไปคนเดียว โอ้ ไปพ้อคนรู้จักคนคุ้นเคยนี่บ่
แม่น
บาดนี้ก็เลยคุยกันในความฝันนั่น
แม่ก็เลยว่านนนนเอาโทรศัพท์มึงมาถ่าย
กับผู้นั้น อ๋อ
ทะเบียนรถเขาไว้แหน่
ค่ะแต่ว่าทะเบียนรถนี่บ่เห็น
บัดนี้ก็ ทะเบียนรถถ่ายบ่เห็น บัดนี้ก็เลยได้ยินแต่เขาว่า
บาดนี้
สี่แปดเพิ่นว่า
อืม 4884 นี่บ่คุณแม่ 48 หรือ
ตอนนี้แม่ก็ แม่น
84 คุณแม่
แปดสี่สี่แปดนี่ล่ะ
โอ้ 8448
ก็เลยนอนไปนอนมาก็รู้เมื่อบัดนี้เฮ้ยส่ำนี้ล่ะ
รู้เมื่อบ่คะ
อื้อ ก็เลยรู้เมื่อบัดนี้
อื
ค่ะ
ม บาด
บัดนี้ อั่น รถคว่ำนั่นเป็นรถหยังคว่ำ
เป็นรถเก๋งรถคือของ
อื
อั่น
ม
หมอสันน่ะ
ค่ะ เป็นรถเก๋งเนาะ
สีแดง
รถเก๋งสีแดง
อือ
ขันไม่เยี่ยมเลยบอก
แม่น เขากำลังออกบ่ทันถึงดอก
ค่ะ
ย้านรถเขาคว่ำย้านเขาตายก็เลยไปช่วยเขาติล่ะ
บัดนี้เห็นบ่คะใน มีคนในรถจักคนเห็นบ่
คนในรถบ่มี
อืม บ่เห็น
เห็นแต่รถคว่ำแต่ว่าบ่เห็นคน
เห็นแต่รถ แต่ว่าคนในรถนั้นบ่เห็น
ค่ะ
เอาเอาก็
ย้าน ยังว่าย้าน
เอาเอาขึ้นได้บ่ล่ะบัดนี้
เขาขึ้นได้อีกแล้วล่ะ
จักคนเอาขึ้น
บัดเราไปพลิกช่วยเขาน่ะมัน รถน่ะมันกำลัง กำลังสิหงอยนะ ก็เลยมาช่วยกันขึ้นบัดนี้
อ๋อ
เจ้าของรถเห็นบ่
เจ้าของรถนั่นก็บ่เห็น
บ่เห็นไผ
บ่เห็นไผอยู่ในรถ
เสียงมาเว้าใส่ในหูน่ะก็จักเป็นไผ
เสียงมาเว้าในหูก็จักแม่นไผบ่เห็น
อื
บ่เห็นตนเห็นตัว
ม
บ่เห็นแต่เพียงแต่เขาว่าแปดสี่
เสียงผู้หญิงหรือเสียงผู้ชายคะ
เสียงผู้หญิง
เสียงผู้หญิงเนาะค่ะ
จะว่าจำมาแต่มื้อฝันจนมาฮอดมื้อนี้แปดสี่นี่ จำไว้เลย
ได้ได้ได้จักมือความฝัน
พอฝันมื้อนี้ได้สามมื้อมื้อนี้
สามมื้อนี้เนาะค่ะ
อือ
สะพัดได้เลขตัวนี้เขาฝันได้ของบ่ได้เขาได้ของบ่
ฝันว่าได้หยังนั่นบ่
ฝันบ่ได้
บ่ ฝันแต่มื้อก่อน ก่อนสิฝันว่าเขาบอกเลขนี่ล่ะ ได้อยู่ ฝันเขาให้อยู่
ฝันบ่ได้แม่นบ่ ฝันฝันว่าจังไดน้อ
เขาเอาหยังน้อมาให้เราก็รับเอาอยู่ ความฝันบ่จื่อปานใดดอก
แต่ว่าก็ได้อยู่เนาะ
ก็ได้อยู่
แต่ว่า ฝันให้โชคอยู่ได้นี่ เขาเอาของมาให้บาดนี้ ก็เลยมาฝันว่ารถนั้นมาขวมให้เห็นแม่นบ่สงสัยสิ
อือ รถนั่นสิมาคว่ำให้เห็นอยู่ถนนใหญ่ จักอยู่หม้องใดอยู่ถนนนี่ล่ะ
บ่เคยเห็นแม่นบ่
อืม
หรือสังกตว่าอยู่แถวเจ้าของบ่
สังกตว่าอยู่แถวเราหรือหว่างใดบ่อนหนึ่งนี่ล่ะ
อืม ค่ะ
บัดนี้อายุคุณแม่นี่อายุจักปีคะ
หกสิบ หกสิบยะ
หกสิบย่าง
59 ย่าง 60
ห้าสิบ แม่น
ค่ะ บาดนี้อายุคนที่คุณแม่ได้คุยกันในความฝันนั่น ที่บอกให้เพิ่นไปถ่ายคลิปไว้นั่น เพิ่นอายุเท่าใดคุณแม่
อั่น เมียบักบุญอายุเท่าใด
รู้บ่
บ่ บ่รู้อายุเขาเท่าใด
อ๋อ ค่ะ บ่รู้ก็บ่เป็นหยังค่ะคุณแม่เอาอายุคุณแม่ก็ได้
แต่ว่า คุยยืนคุยกันกับอีนุ่นจั่งซี้ล่ะนี่
อื ม
มันจนเอาโทรศัพท์ถ่ายบ่เห็นตัวเลข
ค่ะ
บ่
แต่ว่า
ฮ้วย
เห็นเลข
แต่ว่าตัวเลขในรถบ่เห็น
บ่เห็นแต่ว่าเขาเว้าให้ฟังนั่นสี่แปด
แต่ว่า ได้ยินเขาเว้าแม่นบ่บัดนี้
เออแต่ว่าคนสิเว้าให้ฟังนั่นบ่เห็น เขาซิม
48นี่ก็บ่แม่นคนไปนำกันเว้า
บ่ คนอยู่หั้นล่ะ อยู่ที่รถคว่ำนั่นล่ะ
ง้างรถขึ้นแล้ว เขาก็เลยว่า48บ่
แม่น คนที่ว่าที่มาเว้าใส่หูนั่นบ่แม่น เราก็อยู่กับรถ รถก็อยู่จั่งซี้ เราก็อยู่จั่งซี้ เมียบุญก็อยู่จั่งซี้ เขาก็ว่าสี่แปด
แต่ว่าเสียง
คุณ
เสียง
ได้ยิน
แม่อยู่กลางเนาะ
จักมาแต่ไส
เสียงจักมาแต่ไส อยู่บ่อนรถคว่ำนั่นล่ะ
แต่ว่าเป็นผีบ่เสียงนั่นเสียงผีหรือเสียงคนเสียงแบบเป็นเสียงผีเนาะ
สิแม่นบ่จัก
คันบ่เห็นตัวนี่ก็ผีแล้วล่ะ
ผี
ผีล่ะ
แม่น
เพิ่นสิให้นะ
อืมเป็นผี
เพิ่นสิ
ก็บ่ให้เห็นตนเห็นตัวเพราะว่ามาซิมบอก
เพิ่นสิ อือ
แม่น
แต่ว่า
อยากให้โชค
อือ อยากให้ขนาดแต่ว่า
เพราะว่าเพิ่นให้ก่อนมาล่ะว่าฝันว่าเขาเอาของมาให้แม่นบ่วันต่อมาก็มาฝันว่ารถขวม
อืม
มื้อติด
อืม
ฝันมื้อติดต่อกันเลยแม่นบ่คะ
ติดต่อกันอยู่
อ๋อ ก็สิได้โชคใหญ่ล่ะค่ะ
คือ
เพิ่นก็อยากให้โชคคักคักล่ะค่ะ
อืม
มา มาบอกจั่งซี้เนาะแต่ว่าเสียงที่มาซิมใส่หูนั่น
แต่ว่าเพิ่น อยากให้ได้ขนาดใด เพิ่นอยากช่วยขนาด แต่ว่าภาระเรามันบ่มี มันบ่รู้ บ่เอาบ่ได้
เพิ่นอยากซอยเนาะ
เพิ่นก็สิให้แต่โตเพิ่นเอิ้นบอกใส่หูนี่ล่ะเนาะค่ะเนาะ
อืม แต่ว่าซึ เราก็ต้องกลับเอาแหล้ว แปดสี่สี่แปดเอาแล้ว
เพิ่นเพิ่นเพิ่นอยากกลับแปดสี่
แปดสี่สี่แปดเนาะค่ะ
กับสี่แปดสามโตวขึ้นมักบ่ในใจมี
อืม
ขึ้นมักแต่ทอฝันเนาะ
อืม
ค่ะ
บัดนี้ เรื่องราวความฝันของคุณแม่นี่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
มีส่ำนี้
มีส่ำนี้เนาะ
อืม
แต่ว่าได้ยินคักเดะ
ค่ะท่านผู้ชมก็คุณแม่เพิ่นก็ฝันส่ำนี้เนาะคุณแม่เนาะว่ามีคนมากระซิบบอกเลข อยู่ในช่วงเหตุการณ์ที่ว่ามีเหตุการณ์รถคว่ำแล้วก็ได้ไปช่วยเหลือเขา
อืม แม่น
แต่ว่ามีเสียงมาบอกเลขนั่นก็จักเป็นเสียงผู้ใด
แม่น
บ่เห็นตนเห็นโตบ่เห็นโตนี่ก็คือโอ๊ย
บ่เห็นโต เพียงแต่ว่ามาซิบในข้างหูเรา
กะพีกะคักนี่แหละเนาะ
ก็ก็ผีนั่นล่ะเนาะ
ผี
แปลว่าผีมากระซิบ
ค่ะท่านผู้ชม
อืม
บอกเลขในข้างหูเนาะค่ะ
อืม
ค่ะก็ฝันส่ำนี้เนาะคุณแม่เนาะค่ะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันของคุณแม่ไสวเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นแบ่งปันให้ท่านผู้ชมทางบ้านก็พิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะซื้อตัดหน้าตัดหลังกลับหน้ากลับหลังเอาเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น เออ แม่น
8448เนาะคุณแม่เนาะส่วนเลขสามตัวที่คุณแม่คิดมักนั่นก็บ่มี
แต่ว่าอั่น
บ้านเลขที่ของคุณคุณแม่
บ้านเลขที่เรานั่น
โอ
นี่
เก้าสี่เดะ
้ บ้านเลขที่คุณแม่
บ้านเลขที่แม่น่ะหนึ่งเก้าสี่นะ
มัน สิตรงอายุคุณแม่อีกแล้วนี่เนาะย่างเนาะ
194
หนึ่งเก้าสี
สี่เก้า ห้าเก้าบ่
่ หนึ่งเก้าสี่
หนึ่งเก้าสี่
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่เพิ่
แต่ว่า
หนึ่งเก้าสี่
น
คือลูกเรานั่นเพิ่นมาเลี้ยงหมู่เลี้ยงพวกมื้อเพิ่นขึ้นมานั่น
หนึ่งเก้าสี่
ค่ะ เพิ่นขึ้นมาจากไสน้อค่ะ
มาแต่ทำงาน
เพิ่นมาแต่ทำงานเพิ่นก็มาเลี้ยงอยู่บ้านเลขที่ตัวนี้แม่นบ่คะ
อ๋อ
แม่น
ค่ะ
เป็นจั่งใดบัดนี้คุณแม่มาเลี้ยงอยู่บ้านเลขที่นั่นล่ะเป็นเป็นหยังมีเหตุการณ์อิหยังบ่หรือจั่งใด
ก็ สิบ่มีเหตุการณ์อิหยังแต่ว่าแม่มาฝันนี่ล่ะ
เพิ่นได้เงินมาหลายนั่นนะ
โอ้
ลูกชายขึ้นมากับลูกไพร่ เพิ่นมาเลี้ยง
มาเลี้ยง
สังสรรค์
มาเลี้ยง
สังสรรค์
เอิ้นหมู่เอิ้นพวกไปกินเตี๋ยว กิน
โอ
กับข้าวกับน้ำอยู่
คุณ
้
เรือนนะ
แม่ก็เลยมาฝันจั่งซั้นนะ
โอ้ก็เลยมาฝันก็เลยคิดว่าเกี่ยวแก่กับบ้านเลขที่นี่นำ
แม่นไปจัก แม่ก็คิดว่าจั่งซั้นล่ะ
194
บ้านเลขที่หนึ่งเก้าสี่
อื
บ้านเลขที่เพิ่นมากระซิบก็แปดสี่
ม ก็84
สี่แปด
แม่น
อ๋อค่ะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นแนวทางของคุณแม่ไสวก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณแม่ไสวหลายๆเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบ
ที่มีเรื่องราวมาแบ่งปันเนาะค่ะเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณแม่ค่ะ
ได้แปด
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แปดนาที โอเค
มาสรุปตัวเลขของคุณยายสวัยเนอค่ะ เลขของคุณยายสวัยเห็นรถความเพิ่นก็เอิ้นกัน เอิ้นหาคนมาซอยกันเอาขึ้นก็มีผู้หญิงผู้หนึ่งเนาะค่ะ มาซอย เพิ่นก็ว่าให้ทายเอาทะเบียนรถไว้เพิ่นว่าก็บ่เห็น เพิ่นก็เลยมาซิมใส่หู สี่แปดแปดสี่ค่ะ สี่แปดแปดสี่ บ้านเลขที่หนึ่งเก้าสี่ค่ะ หนึ่งเก้าสี่วันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกหกอย่าลืมติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ข่อยนำแน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ